โอ้ my god
ไม่ธรรมดานะครบที่เด้อ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
มองดูเหมือนง่ายนะครับ
ขวาซ้ายก็ออกซ้ายให้เพิ่นก็ได้
ซ้ายนะครับ เออ วัดเดี๋ยวยุบเห็นนะ
เอ้ยเลาะเลาะเลาะ
ตอนนี้ระยะที่ยกนะครับ
โอ้โห
ล้อหน้ายกแล้วนะฮะ
โอ้
ไป
โอ้
สูงได้เปรียบนะครับมานะครับ ว้าว อ่าดูลายนะ เอา
โอ้ my god
เอาเอาดีๆนะครับช่างเอี้ยงครับ ของผมอยู่ข้างในนะครับ
โอ้ my god โอ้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 
เฮ้ โอ้ยักษ์ <laughs>
ว้าว